กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนาอีกแล้ว มื้อนี้น้องมวยพาลูกชายลงมาหลิ้นอยู่วัดทุกคน อยู่เฮือนเพิ่นบ่มีหมู่เล่น บ่าวขวัญลงมาเฮ็ดวัดมื้อนี้ สองมื้อ <laughs> เอาเกิบคือบ่ใส่ลูก ไปเอาเกิบก่อน
วันนี่ยาไวขนาดเนาะ มันเลี้ยวเห็น
มา คนลงมาเฮ็ดวัดบ่หลายมื้อนี้ เออ คนบ่ค่อยมี พ่อยาตาทุกคน เขามาขายหมากกะโพด คนบ่ค่อยมีน้องมวยว่า มีแต่หมากต้มบ่
เห็นบ่สลัดอยู่หั่น
บ่
เอ้า
อยู่เฮือนผู้เฮาขึ้นมา
อยู่เฮือนผู้ เออ
ป้าเมาหั่นใด เออ อยู่เฮือน มีแต่แบบต้มบ่หญ้านี่
ดิบไอ้
เออ หมากกะโพดเหลืองบ่หรือขาวบ่นี่
อันเดียวขาว
อ่ะ สิเอาซอยถุงหนึ่ง แกะดู เอาไปให้หลานก่อน
เอาตัวไหน
หมากสุกมัน
เออ บ่ เพราะว่าอันหมากสุกนั้น มันคนป้าเพิ่นเมาแล้วเพิ่น
เออ เมาแล้วบ่
แต่อันสลัด เพิ่นว่าสลัดอยู่วัดว่ะ
เออ แล้วขึ้นเมื่อกี้ เขาลงมาเมื่อกี้นี่เห็นเราอยู่เทิง เออ จักไผแหละ ขึ้นไปนำเราผู้ชาย มันมีเวียกบ่จัก
เดี๋ยวสิไปนำเพิ่น ว่าเพิ่นว่าให้สลัดมาแจก
เออ เอามาแจกในวัดนี้ แน่ ทุกคน น้องมวยกำลังสิซอย คิดว่าย่ามันเข้ามาเลาะขาย
ค่ะ เอาเลย
<laughs> กำลังสิเลาะขาย เออ กำลังสิมาซื้อซอย เห็นเพิ่นเอาเข้ามา
ตอนนี้นะก็คือไปขายแล้วมันบ่ได้ขาย คนขายหลาย
แม่น
ไปฮอดบ้านใดนี่คือบ่ถาม
หึ
ไปฮอดบ้านใด
ไปฮอดบ้านใดเลย
หนองแดง
โห ไปผู้เดียว ลุยเดียว
แม่น หนองแดง
ได้ขายจักสอบมื้อนี้
บ่
มีแต่อันเอื้อยเพิ่นเมานี่ ป้าเพิ่นเมานี่
เด้ อันได้ขายฮอดบ่ 10 ถุง
<laughs> เฮายังว่ามัน เฮาไปเลาะขายเลยกะ
ช่วงนั้นมันหลาย
หมากกะโพดมันหลาย เทิงเขาเจ้าปลูก เทิงเขาหับมาขาย
หลาย
คนขายสี่ เฮานี่เป็นคนที่สี่
น่ะ ไปบ่ทันเขาก็เขาเฮ็ดเตรียมหมด
เขาก็บ่ได้ขายคือกัน
บ่
ยังคือกัน
เออ
เขาก็ยังบ่เบิดคือกัน
แล้วแต่โชคชะตา ผู้ใดไผถืกชะตาเขาก็ซื้อซอยทุกคนบัดนี้ <laughs> เพราะว่ามันแม่ค้าหลาย
สี่
คันบ่ได้ป้าเมาซอยนี่ก็เนาะ
สองคนน่ะ แม่น สองคนน่ะก็ยังอยู่สอบปลายอยู่ คนหนึ่งน่ะยังสอบหนึ่งยังหลอก จักสิหลอกไปไหนก็จักอะ
เพิ่นเห็นคลิปเมื่อวานนี่ เพิ่นว่าน้องมวยอันว่ายายเพิ่นอยากเฮ็ดห่อกาบเด้อ เอาหมากข้าวโพดขาว เพิ่นว่าสิซื้อหมากข้าวโพดเหลืองให้อีกว่า ซื้อนำยายเงิง ให้เฮ็ดหมากข้าวโพดขาวมันนั่นน่ะเด้ มันเหนียวอยู่ เพิ่นไปซื้อข้าวมันแฮงเหนียวเข้ากันเด้ยาย
ข้าวโพดเหนียวน่ะ หากันผู้มักเหนียวน่ะเฮ็ดห่อกาบมันแซ่บ
แม่น เฮ็ดใส่อันข้าวสาคูน่ะแซ่บนะว่า แล้วแต่ผู้มักแหละทุกคน
แม่น ได้เสียน ไปนำป้าเมาก่อน
ได้เอารถหั่นน่ะไป อ่ะ ว่าสิไปนำป้าเมา
เพราะว่าเราอันนี้ให้ป้าเมาอยู่แล้วว่ะ
ลงมาเมื่อกี้นี่เห็นนั่น
ใช่รถ
เห็นนู่น
ยืมรถน้องว่าได้ตรงนี้ ให้ป้าเมาไปส่งแม่แก สีแดงนี่
เออ เดี๋ยวไปหาลูกชายอีกก่อน ผมไปซอยพ่อผสมปูน
ลูกชายมานำ
เอาเพิ่นลงมาเล่น เพิ่นบ่อยากให้นอนเว็น
ไปขายแบบ
<laughs> อย่าตาเพิ่นมาแจกหมากข้าวโพดทุกคน น้องมวยอันคิดว่าเพิ่นมาขายเลยสิไปซื้อซอย <laughs> ลาลาอย่าไปซอลูก มันสิกัดตีนนะ เฮ้ย หลีกรถบ่าวซ้อนน่ะจะตกคลองเลยนะ <laughs> เพิ่นขี่รถถีบ <laughs> ปั่นรถถีบมาเห็นรถจักรหลีกว่าซั่นตกคลองเบรกบ่อยู่ <laughs> เอาละหัวเป็นเบรก <laughs> คลิปหน่อย ขี่รถถีบเล่น <laughs> ยังบ่ฮอดบ่วันเกิดนะ
ยังอีก 3 เดือน ยังเดือน 6 เดือน 5
เออ
ที่ 12
พี่ลูกมาเล่นพี่ มาเล่นทางนี้ไว้ มันจะบ่เปื้อนไว้
จมอยู่กับมือนี่ก็เลยติดหน่อยนะ
ก็แอวอันหอแจกทุกคน
สิบน้อยก็
สาบแล้วนี่ก็คือสิโจ๊ะแหละ
พันละพัน
แต่ของอีร้อยเท่าใดก็ปู
ของอีร้อยละ 1,100
เออ ล่าสุดแจกหมากข้าวโพดแล้วทุกคน หยุดก่อน โจ๊ะก่อน พากันกินก่อนทุกคน ข้าวโพดขาว ยาตาเพิ่นเอาเข้ามาแจกในวัด บักหลาอย่าเอาหมากข้าวโพดจุ่มดินนะลูก แจกอยู่ศาลาน้อยคนผู้ใดอยากได้ย่างไปเอา ส่วนเฮาก็เอาแต่บ่าวขวัญนั่นแหละ เฮาบ่ได้ลงมาเฮ็ดวัด ไปเบิ่งผักก่อน ทุกคน ผักรวมปลูกในวัด
บอกแน่ ยามมื้อแลงน่ะอย่าให้พ่อมึงใส่วิชากังฟูได้กับแม่มึงน่ะ แล้วมึงน่ะมาเปล่งพลังกันอยู่แถวนี้
ใส่ทั้งนี่
ใส่วิชากังฟู
บ่ไปดื้อเด้อลูก ไปเด้อลูกนะ
คันล็อกไว้บ่ได้มวยบ่ได้ยาก ยากสิบอกสู่กำทั้งละพื้นมาโลด โลดมันล็อกคนใด
ที่แท้เนี่ยล็อกห้องได้บ่ให้เขานอน
นอนนอก
โอ้ย ห้องก็จักสองสามห้องเนาะ บ่อยากนอนเอง เขานอนเอง
อันนั้นบ่ล็อก ล็อกได้
ที่แรกเขาล็อกห้องบ่ให้เขานอน
หัวเครียด เขาให้ไปนอนนำไก่
บ่แม่น แต่ว่าหัวเครียด มันสิล็อกมึงไว้อยู่ในวะ
เมาตัวมันผ่านเลยเนาะ
เอ้า มานั่งนอกพี่ลูก
เนาะ
จะนั่งในแดดติลูก
ดีกว่าอย่างนี้เนี่ย ป่าเขาไปสู้แต่บ่อนเขาประตูเนาะ บ่อนอันนั้นมันน่ะ ใครแน่ ใครแน่ เติ้งเติ้งอยู่ กูก็พวกอย่างนี้ จะน้อยอยู่ ว่าจะกลับลงมานอน
คือเฮาอย่างนี้บ่ควัน เขาคือเฮาที่สิเราเก็บค้อนเลยเฮา
เอ้า เข้าไปประตูสี่ มันเข้ามาได้สิ จำเป็นจะหลอกก็ได้จ้า อยู่ในห้องนะ
บางความลับจะเปิดเผยเอาความจริงมาว่าเลย
ไปเจอผีคนที่
แม่นบ่ฮะ แม่นบ่
ล่าสุดเอากุญแจรถกันเมือทุกคน
จ้าจ้า
มาหอดเทือนแล้วบ่น่ะ
เออ
หึ
โอเคโอเค จ้าจ้าจ้า จ้า
อีหยังคือหายอะนะ
โอ้ยนางกินมากระโพดแล้วกล้วยแข็ง
มาลูกมา ฮะ มาแม่ไป
เจ้าสิไปตันให้อยู่นี่เฮิง
มองเพื่อนเขา
เปิดมันได้
ใกล้เฮือน
เห็นยัง
ข้าวโพดบ่มีแล้วนะฮะนั่นข้าวหมากเนี่ยข้าวโพดขาวนี่
อืม
ยามมื้อเช้าไปตลาดละห้าน้ำแล้วก็เลาะมา
กินน้ำมาลูก
ขายบ้านละห้าน้ำ
เหมือนนะ
มาไปขายปีแล้วก็โบดลายนั่นอยู่แล้วมีแต่ผู้ได้ตลาดละห้าน้ำตลาดเช้าเด้
ตลาดหาน้ำมาไปอีกเลย โอ้ย
เย็นไหนว่าลูก ตลาดละห้าน้ำ
ไอ้มาลูกมามา
สวยมาก
เออเห็นพอ มามาทาพี่มาขึ้นรถคันนี้ นะทุกคนน้องมวยจะได้ลาคลิปแต่เพียงพอกันคลิปหน้าสบายดี